เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอให้นะครับ โอเค นะครับ อีก <coughs> 20 นาทีนะครับข่าวออกนะครับ ก็ตอนนี้ผมทำการ sell ไว้ที่เรียบร้อย time frame อะไรผมเปิด time frame 1ชั่วโมงครับ ที่ผม sell นะครับ เพราะว่า time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเป็นสัญญาณ divergence นะครับ ก็มองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ ใครได้ราคาสวยๆก็บอกผมบ้างนะครับ ผมก็ test ไม้ sell ไปอยู่นะครับ ไม้สองไม้ก็ค่อนข้าง มั่นใจนิดนึงนะ มั่นใจนิดนึงนะครับ 2433สวยไหมโอ้โหพี่สวยกว่าผมอีกนะ น่าจะสวยกว่าผมอีกนะ แต่ราคามีการกดตัวลงมานะครับ ผมได้22เองพี่22แล้วก็19นะ พี่ได้สวยกว่าผมอีกนะครับ ผมชนข่าวนะครับ แล้วก็ TP ผมจะเอาแค่ ผมไม่เอา 1,800พอดีนะ ผมเอา1,100อะนะครับ เพราะว่าการค่า spread นะครับ ใช่ครับ ก็คือสัญญาณของ Sto กับ RSI เนี่ยมันหักล้างกันครับ SL พันจุด SL นี่เยอะไป SL สัก30ก็ได้ครับพี่พันจุด คือแล้วแต่เราครับ แล้วแต่เรา แต่ผมไม่ได้ตั้งนะครับ ชนข่าวผมไม่ได้ตั้ง โค้ชเบียร์มาแล้วครับ เล่นตามขนาดพอร์ตตัวเองดีที่สุดนะครับ โอเคไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่แจ้ง
สวัสดีครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ 1 ทุ่ม 23 นาทีนะครับ เราจะชน Non-Farm ไปด้วยกันนะครับผม ใครมีออเดอร์แล้วมั่ง
ผมมีแล้ว พร้อมชน
สวัสดีครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมเบียร์ก็
ก็คือใคร ชนฟ้าใคร TP sell แล้วก็ปิดซูมแล้วก็นอนเลยนะครับ
ถ้าเอาหัว ถ้ามองว่าเป็นตัว M ลงมาใช่ไหม sell เนี่ย
มองว่าเป็นได้ลงมา
ปึ๊บ มันยังอยู่ในกรอบ sideway อะเมื่อวานนี้มันเหมือนทำ false break นะครับ
เดี๋ยวไลฟ์ TikTok กัน5 นาที <laughs> ไม่น่าจะทันนะฮะ
โอเคครับ เฮ้ยอีก6 นาทีทุกคน
พี่เบียร์เล่นหน้าไหนครับพี่เบียร์
หกหก เรียบร้อยโดนหน้าทุนนะ <laughs>
พี่เบียร์เล่นหน้าไหนครับ
โอ้พี่แจ้งถือมาตั้งกี่วันน่ะ ยังถืออยู่ปะไอ้ไม้78อ่ะ
ได้แล้วพี่ผม sell แล้วพี่ มีพี่มินได้24สวยกว่าผมอีกอะ ได้24อะสวยกว่าผมอีก
ถ้ามันทะลุ10นะรอก่อนนะถ้าสมมติมันลงมันทะลุไป10นะครับ ถ้า10เบียร์จะหยอด buy ก่อนนะ ใคร sell ตามอาหัวมาก็กำไรก็ปิดได้นะ เราไม่รู้หรอกว่าตัวเลขมันไปทางไหนอะเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ที่1920ซึ่ง ขึ้นได้ลงได้เพราะมันเป็นในกรอบ sideway โอเคไหม
ตอนนี้เริ่มบวกแล้วใครเข้ามาแล้วกด sell อะบวกแล้วนะเขียวแล้วนะผมเขียวแล้วนะ ตั้งแต่แรกอะ ตอนนี้บวกอยู่ประมาณ30 กว่าเหรียญ ก็มองว่าทุบได้นะพี่
ครับสี่นะ
ก็แอบมองว่าให้มันทุบอยู่ครับ อีก4 นาที ทุบไป03ก็ใครกำไรก่อนก็ปิดได้เลยนะครับ โปรดใช้ความถี่ keyframe 4 วินะ นะบวกแล้วนะครับ พี่มีน่าจะบวกเยอะละอีก3นาทีนะครับ เดี๋ยวเปิดใน time frame 30 นาทีนะครับ30 นาที รุดแล้วรุดแล้ว เล่นตามขนาดพอตัวเองนะครับเล่นตามขนาดตัวเองนะครับ กำไรก็ปิดนะ กำไรปิดนะ ยิ่งไงใครไม่รู้จะตั้ง TP แรกตรงไหนก็แปลซ้ายนี้เลยเนี่ย13พี่เบียร์ว่า Non-Farm คืนนี้ทุบแรงไหมครับ พี่เบียร์ เนี่ยไปตักผ้าให้แฟนอีกแล้ว
ทุบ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 เหรอ <laughs> จะทุบเหรอ
อ๋อพี่เบียร์เล่นหลังเข่าใช่ไหมหรือยังไง
ไม่รู้พี่มีไหมบายอยู่
นี่ตอนนี้แบ่งเป็นสองฝั่งอีกแล้ว
เออเมื่อวานมาพี่มองว่ามันเป็นฟอลเบรกเว้ย
อืม
เนี่ยอันเนี้ยคือถ้าเปิด M30 อ่ะ ดูดิว่ามันมาสัมผัสอ่ะรอบนี้สี่ใช่ปะถ้าคือแบบหนึ่งสองสามสี่น่ะรอบเนี้ยถ้าไม่ทะลุมันก็ขึ้นอ่ะมันนับครั้งที่ห้าละ
อีก1 นาทีห้าพี่กันเราก็รู้กันละ
เออ แต่ถ้ามันทะลุมาพี่จะรอบายต่ำกว่า1810นะ
อืม
เออ
น่าจะไปสัก 2,000 จุด
จะรอบาย อีกหนึ่งนาทีครับทุกคนหนึ่งนาทีนะครับ
นะ เขา Non-Farm คืนนี้ มันมาทรงนี้ดูทรงแล้วจะบินว่ะ นะ ใคร SL ก็เล่นหลังเข่าแนะนำประมาณนี้ แล้วข่าว Non-Farm payroll คืนนี้นะฮะ
มาแล้ว
เหลืออีก
มาแล้ว
5 4 3 2 1แล้วจังหวะนี้ เป็นยังไงล่ะพี่เบียร์หูบวกกันยับ เฮ้ยใครกำไรก็ปิดเด้อใครกำไรก็ปิดเด้อนี
อะไร ยังไม่ชน
่
SL ยังไม่ชน SL
เฮ้ยใครกำไรก็ปิดนะ TP 1เปล่า TP 1เปล่า TP 1เปล่า เจ้าเอาหัวทำไมมันเก่งอย่างนี้วะ
ไม่ทุบว่ะ
มาลงไปอีกแล้วหู TP 1เรียบร้อย แหม โอ้โหวิเคราะห์มาดีโอ้โหตอนนี้400เหรียญแล้วนะ เอาหัวมาแล้ว
รอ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  buy นะ
ใครบวกไม่บวกไม่รู้แต่ตอนนี้ผมจะปิดแล้วนะผม400เหรียญละผมปิดไปแล้ว TP 1 ใครจะถือ
เอาหัว sell เหรอ พี่บัว
TP 2ก็แล้วแต่เลย นะเดี๋ยวผมลุ้นนะ
ที TP สองให้ตรงไหน
TP 2 1,800พี่
พี่ test buy แล้ว
1,801 เลย
พี่ test buy แล้วพี่ SL 07นะพี่ test buy 07 นะตอนนี้พี่ก็ฟ้าแล้ว
ขา sell ใครปิดตามผมปิดได้นะ400เหรียญจุกๆแล้วนะ มีใครบวกบ้างวะเนี่ย
เอารูดแล้วรูดแล้วขามา
ใครบวกพิมพ์บวกให้ผมหน่อยนะ ใครบวกให้ผมพิมพ์บวกให้ผมหน่อย
โอ้ buy แล้ว
โอ้โหพิมพ์บวกหน่อยครับพี่มินบวกพี่มินได้ราคาสวยกว่าผมอีกนะ24
buy ไปแล้ว
12เหรียญพี่บีจูเท่าไหร่ครับพี่สุภาราเท่าไหร่ครับพี่หนึ่งเท่าไหร่ พี่วุ้นเท่าไหร่ครับพี่วุ้นไวพี่วุ้นไวเท่าไหร่ครับ
เว้ย
ผม นะผมมองว่าเดี๋ยวมันมีโอกาสลงไป1,800นะมันมาจิ้ม10มันมาจิ้ม10รอบหนึ่งละ บวกผมบวกนะพิมพ์บวกให้ผมหน่อยทั้ง18คนพิมพ์บวกให้ผมหน่อยฮะ ใครบวกพิมพ์บวกให้ผมหน่อย แม่ไอเราก็แม่นแล้วด้วยสิ
เบียร์ตอนนี้เบียร์ buy ไปนะครับ 2112นะครับหนึ่งสอง
โอ้โห อะไรเราก็แม่นด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เบียร์ stop loss 07นะขา buy นะครับ TP 17นะครับทุกคน1617นะครับจะ TP ตรงนั้นนะ
บวกยับไปล่าบอกแล้วทุบนะฮะ ไอเราก็แม่นด้วยสิ
เนี่ยมันติด demand นะเห็นป่ะมันไม่รูด
ใจเย็นมันขึ้นไปหลอกให้คนบายพี่
<laughs> ไม่รู้อะรออยู่ กดไปกดไปละ
นะ
SL ฝั่ง buy เบียร์ SL ที่07นะฮะ เบียร์จะ buy 12กับ09นะครับ ตอนนี้มี12ละ12 13มีละ
โทษเขาทะเลาะกันแล้วนะ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมบวกไปแล้วที่รู้ นะฮะแต่ก็
ใครไม่มีไม้ตามเบียร์ได้นะครับ แต่ว่า MM นะครับ อย่า overtrade นะ
ใช่นะฮะตอนนี้มีทาง
เพราะว่าเบียร์มองเป็นมันเป็นตัว M ลงมาที่เบียร์บอกอาหัวว่าอาหัว sell เพราะเป็นตัว M ไหม
อ๋อผมมองไม่เห็นนะเพิ่งมาพูดตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมพี่บีที่กำลังบอกอะ
มันเป็นตัว ครับ
ใช่ไหมแต่ผมมาเล่น Divergence ไง เดี๋ยวถ้าหลุด 10เนี่ยผมจะ
อืม
sell เพิ่มนะพี่ เดี๋ยวรอหลุด10ก่อนนะฮะ หลุด10ปุ๊บผมจะ sell เพิ่ม นะครับแล้วก็ TP สัก500จุด เดี๋ยวก่อนในนี้มีบวกกันแค่1 2 3 4 5 6 6คนนะครับ ไม่มีใครกด sell ตามเลย ว้าวุ่นนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ว้าวุ่นเลยนะครับ 5 sell บวกค่ะ เนี่ยเราก็กดก่อนออเดอร์กดก่อนข่าวออกด้วยสิ โธ่ อะไรมันจะแม่นขนาดนั้นน่ะ ใช่ไหมครับทุกคน เราก็แม่นด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย พี่บีจูดบวกไหมครับพี่บีจูด
โอเคครับทุกคนสัญญาณมาแล้วนะครับเบียร์ส่งให้ในไลน์นะในแชทกลุ่มนะครับผม ตอนนี้เบียร์ buy ไปแล้วนะครับสอง เบาๆก่อนนะครับ buy เบาๆก่อนนะครับเบียร์มี 13 12 11แล้วนะครับใครยังไม่มีไม้กดตามได้นะครับ
ดีบายเบาๆนะ
stop loss 06ก็ได้07ก็ได้นะครับเอาประมาณ500จุดนะครับทุกคน
นะ
ส่วน TP เบียร์เอาประมาณ1617นะครับ
เฮ้ยมันจะลงมา10ปะเนี่ยตอนนี้โค้ดแยกเป็นสองฝั่งแล้วนะ
ใคร sell มาก็ถือได้นะ เพราะว่ามันตลาดมันเพิ่งเปิดครับอเมริกา
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอ สองทุ่มครึ่งนะครับตลาดหุ้นเปิดนะครับเดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะ เนี่ยใคร buy 11ฟ้าแล้วนะครับทุกคน เบียร์ขอกำไร400จุดนะครับวันนี้16เบียร์ปิดเลยนะฮะ เบียร์ขอกำไรแค่400จุดนะครับ เดี๋ยวไปส่งสัญญาณก่อนนะฮะ
ขา sell จงเจริญนะครับ ผมพาทุกคนบวกแล้วนะแล้วผมให้ sell ก่อนข่าวออกด้วยนะครับ ให้ sell ก่อนข่าวออกด้วยนะ
โอเคขา buy กลับมาขา buy กลับมาแล้วใคร buy มามั่งครับ
ใคร buy 10 มาใคร
ใคร buy มามั่งครับ
buy 11มาตอนนี้200จุดแล้วนะ
ใคร buy มามั่งใคร buy มามั่ง เอาแล้ว4 4 1 4แล้ว โอเคครับใคร buy มามั่งฮะ ปิดกำไรแล้วย่อเก็บย่อเก็บได้นะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวมันต้องรอแท่งชั่วโมงหน้านะครับ เดี๋ยวต้องรอแท่งชั่วโมงหน้านะครับแต่เบียร์จะรอ TP 16นะฮะ ใครกลัวแรงข่าวก็รอก่อนได้นะครับถ้า stop loss เบียร์ก็
โยโย่
stop ที่07นะฮะ ใกล้ๆนะครับ
ไอเราก็รอหลุด10ด้วยสินะฮะ
เนี่ยมันยังไม่ชน SL นะ10อ่ะ พูดถึงอ่ะ signal เมื่อวานที่ให้ไว้อะครับขา buy อ่ะ ความจริงอ่ะมันชน TP 25ไปแล้วนะ มันชน TP 25ไปแล้วนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันก็คือโซนที่เราสามารถเข้าได้นะครับ เรามองว่าถ้าตรงเนี้ยมันเป็น false break ครับ คนจะกด sell ตามนะครับ แล้วกราฟพอตลาดหุ้นเปิดนะครับ มันอาจจะ buy ขึ้นไปก็ได้นะ เราไม่มีใครรู้นะ แต่ถ้ามันทุบต่อก็1,800ถ้วนนะ ก็อย่าลืม stop loss กันนะครับทุกคน แต่ว่าเบียร์ยังถือ buy อยู่นะครับ เพราะว่ามองว่า มันถ้า stop 07อ่ะเออคิดแค่นี้ดีกว่า stop 07อ่ะ จะติดลบเท่าไหร่นะว่ากดมาได้เลย ตอนนี้ก็ยังเขียวอยู่นะครับ เอาหัวมอง TP 2เท่าไหร่อะ
TP 2อยากให้ตั้งไอ้นี่นะครับ
อ๋อ
18118 18001เพราะว่า เดี๋ยวการ spread แต่มองแล้วน่าจะไม่ได้ลงนั่นน่าจะไม่ลงครับ ต้องรอดู ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงครับ ถ้ามองอย่างนี้ก็ ลองถ้ามองอย่างเงี้ยดูเป็นยังมีแรง sell อยู่นะ บวกขา buy ครับพี่บีจูนไม่กด sell มาแล้วครับ ว้าวุ่นเลยทีนี้ ผมรอหลุด10ผมเล่น10นะครับ10แล้วก็ TP 500จุดก็1805 sell stop ไม่มีใครบวกเลยในกลุ่มเรา เดี๋ยวกันนะ ไม่ถึงผมแล้วครับพี่ อ๋อผมรอ น่าจะรอบายแถวๆ80นะครับ1,800นะครับ เพราะว่า Non-Farm มันเพิ่งจะทุบมาเท่าไหร่เดี๋ยว ทุบมาแค่800จุดเอง อย่างต่ำๆก็ต้องทุบไปสัก1,500สัก1,500 1,500 2,000 บุยับค่ะ มีใคร sell บวกบ้างครับเนี่ย ตอนนี้ถ้าไปดู time frame เล็กมันน่าจะเริ่ม sideway แล้วนะครับ ถ้าดูใน time frame เล็กมันจะเริ่ม sideway นะครับ รอครับ พี่หนึ่งไม่ได้กด sell มา นะฮะท่านทางห้องกด sell มาเนี่ยจะบวกนะครับ
ไอ้
พี่อู๋ sell มาไหมครับพี่อู๋ ปิดไปแล้วนะครับ พี่วุ่นวายบวก45เหรียญนะโอเคเยี่ยม
ไอ้กี้
มันเป็นอะไร ฮะ ผม sell stop ไปที่10นะฮะ sell stop ไปที่10นะฮะ ยินดีกับโค้ดด้วยไม่ทันได้ sell น่าจะได้ sell นะตอนที่เข้ามาผมบอกว่า sell แล้วนะครับ sell แล้ว sell ตอนนั้นเลย เสียดายแต่ว่าน่าจะได้ข่าว buy กันเนาะ น่าจะได้ข่าว buy กันคนที่ตามโค้ชเบียร์น่าจะได้ข่าว buy กัน
เมื่อกี้ขาบายดึงกลับแบบมันแป๊บเดียวเองอะ <laughs> พี่ก็ปิดไม่ทันหรอก โหเมื่อกี้มันก็17ไปแล้วนี่หว่า ไอ้ตอนนี้มันขึ้นไปใช่ปะ
ไม่ถึง 17แถวๆสัก 14
พี่ เออพี่ไปซิกพี่เพิ่งไปซิกห้อง500ไง แต่คือแบบ
แถวๆ 14
เนี่ยมันก็ขึ้นใจเย็น
วัยรุ่นอเมริกาต้องใจเย็นนะครับ
อืมตอนนี้เพิ่งตื่นล้างหน้าแปรงฟันนะครับ
ไม่ถึงใครไม่ถึงผมหรือเปล่าครับ
เพิ่งเพิ่งล้างหน้าแปรงฟันนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ ใครใครถือบายขึ้นมามั่งครับบวกอีกแล้วนะฮะ
ได้บาย 2 เหรียญ
ใครเก็บรอบแรกเติมรอบสองนี่ก็หลอกสองรอบแล้วนะครับ
ใช่ข่าวมันสวิงนะอย่า
โอเค ได้บายครับผม
ไปหวังอะไรเยอะมากแล้วก็กำไรก็พอใจกำไรก็ปิดแล้วค่อยเปิดใหม่
เออเนี่ยเดี๋ยว116ก็ชน TP นะเบียร์ก็เก็บไปก่อนนะเบียร์ก็จะถือไม้ล่างนะครับทุกคน เดี๋ยวเบียร์รอแถวแถว1615ค่อยๆเอาออกนะฮะ เมื่อกี้ทุบมากดไม่ทันนะกดเยอะๆไม่ทันนะ
กดเยอะๆไม่ทัน
อืม จะขึ้นไหมนะ
ผมก็กำไรละ